<laughs> มาขึ้นมาขึ้นมาไหม ขึ้นมาครับลึกตรงนี้นะ โอเค หันหน้าไปงดแล้วกล้องอ่ะกล้องอยู่ไหน <laughs> กล้องใหญ่อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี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 ่ ถ่ายเลยลูกมาอึ๊บ มา
ฟังเพลงแหล่พี่
แจ๋วเลยขอบคุณมากเลยนะฮะ เอาตรงไหนก่อนดี ถ่ายก่อนถ่ายก่อน ขอบคุณครับ โอ้โหอย่างนั้นเชียว น่ารักมากเลยชอบเพลงแหล่เนาะ อ่ะเรียบร้อยเนาะใช่ไหมครับ อ่ะถ้างั้นมารวมเลยมารวมเลยรวมเลยดีกว่ามา ข้างหลังเอาเข่ายืนครับเอาเข่ายืนเอาตรงนี้อ่ะมานั่งนั่งนั่งเลยก็ได้ครับ คุณพี่นั่งเลยคุณพี่เสื้อสีชมพูโอ้เชิญครับเชิญครับ อ้าว <laughs> โอ้โหลูกชิ้นก็อดหนุนด้วยเอาละ อ้าวที่ถ่ายแล้ว ออกก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวชุดใหม่จะได้เข้ามา เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ <laughs> เอาฝั่งนี้มั่งครับฝั่งนี้มั่ง